ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ เมื่อ multiverse แห่งจักรวาลอนิเมะปั่นป่วนก็ถึงเวลาหน้าที่ของราชาเกเรจอนดี้แห่งดาวจอนดี้เรนเจอร์ผู้คุมชะตากรรมกาแล็กซี่เป็นผู้จัดการเรื่องนี้ 24 ชั่วโมงใน map All Star Tower Defense กับการทำให้จักรวาลอนิเมะนั้นปั่นป่วนกว่าเดิมอีกจะสนุกแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง maoukuma ด้วยคลิปนี้ขอสัก ห้าพัน ไลค์แล้วกันไปดูกันว่าราชาเกเรจอนดี้นั้นจะทำอะไรในวันนี้และเขาจะเกลือไหมนะ จอนดี้ Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซินเติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆมากมายมีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star อนิเมะไฟเตอร์แถมยังมี toy code ขายอีกด้วยและบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะสวัสดีทุกคนกันด้วยสวัสดีพวกใจเกเรทุกท่านนี่ไม่รอเช้า <laughs> มาถึงกูเปิดก่อนเลย ตอนนี้ผมหาน้องมดอยู่ใช่แล้วเนี่ยมดพวกนี้แหละเพราะว่าจะเอาไปทำนารูตูหกดาววันนี้เรามีภารกิจที่สำคัญนั่นก็คือเราจะทำนารูตูนั่นเองใช่ประเด็นคือมันมีมดหลายสายพันธุ์กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะวิวัฒนาการไปเป็นตัวไหนเออตัวนี้หรือเปล่าวะหรือเราจะลองดูพอกดวิวัฒนาการก็รู้เลยว่าอ๋อตัวที่กูอยากได้ก็คือไอตัวนี้นี่เองใช่แล้วฮะเราต้องการตัวนี้สองตัวและก็ตัวสำคัญก็คือตัวธรรมดาอีกสองตัวนั่นเองและก็บอกเลยว่าดวงดีมากจอนดี้เล่นแบบนี้เนี่ยโอ้โหโคตรดวงดีไม่ต้องทำหำอะไรเลยสุ่มแป๊บเดียวได้ครบละผ่านมาอีกวันหนึ่งจอนดี้ก็รอนารูตูลงตู้นะแต่น้องเขาบอกว่าพี่ครับอ่ามันไม่ลงตู้ X นะมันลงแต่ตู้ Y กูนี่งงเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันไม่ลงแต่สุ่มได้ อี เอ็กซ์ พี ก็ดีอยู่ไอ้น้องอิดฟ้าก็บอกว่าพี่รอนารูตูสี่ดาวก็ได้แต่ตอนนี้ตู้เนี่ยมันมีนารูตูสามดาวงั้นเดี๋ยวกูเริ่มจากสามดาวแม่งเลยละกันแต่ที่สำคัญตอนนี้คือนี่เลยกล่องสี่ดาวเปิดได้แล้วเปิดมาเฮ้ยนั่นใครวะเนี่ยชัดเลยแชงคูดหรือเปล่าว่าไม่น่าใช่หน้าตามันเปลี่ยนไป <laughs> ใครรู้บอกหน่อยแล้วกันมันชื่ออะไรวะหลังจากที่นั่งคำนวณเราต้องสุ่มนารูตูสามดาวให้ได้ทั้งหมดยี่สิบห้าตัวเพื่อจะอีโวเป็นสี่ดาวอีกสิบห้าตัวแล้วก็อีโวเป็นห้าดาวอีกห้าตัวเพื่อจะทำหกดาวนั่นเองเปิดมาปุ๊บกูได้ตัวห้าดาวเฉยเลยเฮ้ยดวงมึงดีเกินไปหรือเปล่าวะฮะไอจอนดี้กูถามจริงเล่นแบบเนี้ยโอ้ยแต่ก็ได้นารูตูเยอะอยู่นะหลังจากนั้นปฏิบัติการตามล่านารูตูยี่สิบห้าตัวก็เริ่มต้นขึ้น ครั้งสุดท้ายกับการสุ่มฮะตอนนี้เราจะมีครบยี่สิบห้าตัวกันแล้วแต่ <laughs> พื้นที่ไม่พอสุ่มไปจริงๆนี่เลยนารูตูกูต้องการสองตัวแม่งมาให้กูอีกห้าตัว กูจะเพลียเออตอนที่กูอยากได้แล้วไม่มาและตอนนี้กูก็มีนารูโตะเยอะมากครับทุกคน <laughs> โคตรเยอะเลยมีมากกว่ายี่สิบห้าตัวด้วยซ้ำโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำอีโวมันกันการที่จะอีโวมันได้นั้นต้องใช้ไอตัวกีกี้ทั้งหมดสองตัวใช่ไหมนะโอ้ย โอ้ลงกันเป็นล้านรอบแล้วมั้งเนี่ยชิบหายไปลุยกันเลยรอเป็ดอะไรครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยหัดกดกระดิ่งกันบ้างนะคลิปลงปุ๊บน้องๆจะได้เม้นแรกเลยไงเออ
Two thousand years later.
ผ่านไปอีกหนึ่งวันกูก็ต้องมานั่งหมุนไอ้วงล้อมรณะนี่อีกแล้วได้อะไรเออครั้งนี้ได้เงิน <laughs> ก็กะดีวันนี้โอ้ครบเจ็ดวันแล้วเนี่ยสัปดาห์เนี่ยก็บอกเลยครับว่าผมทำสี่ดาวก็ไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะเนี่ยใกล้จะครบกันแล้วทุกคนโอเคแม่งเอ้ยจากยี่สิบห้าตัวให้เหลือสิบห้าตัวดูฮะเออในใกล้แล้วต้องทำต่อฮะไปวันนี้ลุยต่อยาวๆ
Two thousand years later.
และแล้วกูก็ทำแม่งเอ้ยใกล้จะครบแล้วฮะ โคตรยากลำบากชิบหายเลยแล้วก็กูจะอีโวจากสี่ดาวเป็นห้าดาวแล้วเนี่ยตอนนี้ก็มีน่าจะครบแล้วแหละเออขาดเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยไม่เป็นไร <laughs> เป็นตัวเสริมมาวิวัฒนาการกันเลยดีกว่านะเอาให้เป็นห้าดาวกันสี่ดาวว่าใช้ตัวเยอะแล้วนะห้าดาวโอ้โหใช้โคตรเยอะเลยชิบหายเอ้ยเออโอเคอ่ะกูกดไปแล้วนะเมื่อกี้ได้ยังวะเนี่ยงงเอ้ยนี่ไงโอเคได้ละแต่แน่นอนว่าปฏิบัติการของเรายังไม่จบและครั้งนี้กูจะรีวิวตั้งแต่นารูโตะสามดาวสี่ดาวห้าดาวแล้วเดี๋ยวจะยันไปหกดาวเลย คลิ <laughs> ปนี้มีแต่นารูโตะกูบอกเลยมาเริ่มวางกันเลยนารูโตะสามดาวอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งหรือเปล่าวะโอ้ย damage เริ่มต้นมาก็สิบละผมถึงขั้นต้องย้ายโทโดโรกิมาไว้ด้านหลังฮะไม่งั้นนารูโตะกูไม่ได้โชว์เทพแน่นอนฮะเอาความเทพของมันคือการปาดาวกระจายสุดหล่อเท่ฮะเฮ้ยกูเพลียมากเลยทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ยไอ้นารูโตะโอ้ยสมกับชื่อมึงจริงเลยโอ้อัปเกรดขั้นหนึ่งแม่ง damage ขึ้นมาสามโอ้โหกูจะบ้าตายไม่รอช้าอัปเกรดขั้นต่อไปกันเลยฮะน่าจะขึ้นมาเยอะจังเลยโอ้โหโคตรเยอะเลยฮะสิบแปด <laughs> เออเอาเอาไปทิ้งดีกว่าไหมบอกได้คำเดียวเปลืองเงินชิบหายเลยโอ้โห damage มึงยี่สิบ <laughs> แล้วดูกลายเป็นร่างอะไรเนี่ยอาพันมังกรไม่ใช่ละอาพันสัตว์หาง <laughs> โอเคเออไม่เห็นเก่งอะไรเลยมึงเอามือขึ้นมาเพื่ออะไรวะเนี่ยต่อไปเลยดีกว่ากับนารูโตะร่างหมวดเซียนนี่ไงมาถึง damage สิบสองเลยเก่งขึ้นมานิดนึงปาดาวกระจายเหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมอัปเกรดไปโอ้โห damage สิบหกยังปาดาวกระจายรัวๆเหมือนเดิมพออัปเกรดขั้นสุดท้ายกลายเป็น เอ โอ อี ทรงกลวยเฉยเลยฮะปาดาวกระจายกงจักรสังหารออกไปโอ้โคตรเท่อยู่นะเออคุณว่าปาดอกบัวอะไรเงี้ยเออกูงงมากเลยมึงเป็นโกมินหรือเปล่าวะเนี่ยพอเลยพอเลยนารูโตะกูขายทิ้งมานารูโตะห้าดาวกันดีกว่าล่างหมดจักระเก้าหางฮะเออแต่ยังไม่สมบูรณ์มาถึงก็ปั้นนี่เลยฮะโอ้โหกระสุนวงจักรซัดรัวๆตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยนะเอออัปเกรดเลยแล้วกันอัปเกรดก็มีไม่ค่อยเยอะเนี่ย damage เกือบร้อยเลยนะโอเคอัพอัปเกรดต่อเลยเอออัปเกรดไม่ค่อยเยอะนะตัวเนี้ยอัปเกรดไปอัปเกรดมากูอยากรู้เหมือนกันว่า skill มึงเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยตอนนี้มึงทำอะไรโอ้เป็นการไถฮะโอ้โหวิ่งไปไถคนอื่นจุดจ้าจุดจ้าเป็นรูปดาวโคตรเท่ เออใช้ได้เลยเนี่ยตอนเนี้ยเออแต่ damage ไม่ไม่ไม่ค่อยใช้ได้เท่าไหร่เลยเออเวลตันแล้วตอนนี้ damage เท่าไหร่แล้วเนี่ย สองร้อยเหรอก็สรุปได้แล้วฮะว่านารูโตะแม่งขนาดห้าดาวยังไม่เก่งเลยกูรู้แล้วว่าทำไมต้องทำหกดาวโอเคลุยต่อยาวๆเส้นทางการอีโวนารูโตะยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆผ่านไปอีกแปดปีฮะตอนนี้โอ้โหอีโวน่าจะครบห้าตัวกันแล้วครับผมตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วฮะเรามีนารูโตะห้าดาวห้าตัวแล้วยากลำบากเหลือเกิน ไหนมาดูดิเออต้องใช้ตัวอะไรต่อป้างเข้าไปโอ้ยตอนนี้ขาดตัวกีกี้แค่สี่ตัวเท่านั้นผมก็จะทำได้แล้วไปไว้ต่อยาวๆกูจะได้มีนารูโตะหกดาวแล้วไอเวน Oh my god กว่าจะเสร็จ โอ้รอไปอีกวันหนึ่งแล้วฮะแม่งเอ้ยเล่นเกมนี้โคตรเสียเวลาเลยแต่ก็คุ้มจริงๆเลยฮะเพราะกูจะมีนารูโตะหกดาวมาใช้แล้วไหนมาดูดิตัวที่กูต้องการหรือเปล่าใช่หรือเปล่าวะน่ะเฮ้ยก็อีโวได้อยู่ อีวงอีโวให้เสร็จแล้วก็พร้อมเลยฮะของครบทุกตัวครบแล้วอัปเกรดเลยละกันเย้ ได้แล้วนารูโตะหกดาวเฮ้ยหมวดจักระเต็มรูปแบบนะฮะเฮ้ยโคตรเท่เลยมามามายืนบนเอวพี่จอนดี้เลยไม่ใช่มายืนบนไหล่พี่จอนดี้เลยมามาโอเคเราจะไปลงหมวด story กันเว้ยตอนแรกว่าจะไปลง story แต่น้องอิดฟ้าบอกว่าพี่มึงมาลงแถวสามก่อนเนี่ยเวลสี่สิบห้าก็ลงได้ละเลยไปตบโดฟามิงโกกันเฮ้ยอยากตบมันมานานแล้วมันคิดว่ามันเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอไปลุยเลยดีกว่า เจ้าเป็นใครนะฮะ summoner ช่วยฉันกับเด็กพวกนี้ที ฉันได้ยินมาว่าคุณเนี่ยแข็งแกร่งเหลือเกินเฮ้ยลูฟิด summoner อะไรกันเจ้าจะได้พ่ายแพ้แน่ไอ้พวกโง่ เพราะว่ากูเนี่ยเจ๋งที่สุดในปัตตภีแล้ว ใครมันทำซับไทยว่าแม่งไอ้ทำก็ไม่หมดแล้วก็บอกว่าด่านนี้มีแต่ตัวแอร์ซะด้วยสิเอาชิบหายแล้วไงแล้วมึงดูกูพาตัวอะไรตัวแอร์มากูพาไอ้ค้างคาวมาแบทแมนตัวเนี้ยตัวเดียวที่มาตีตัวแอร์ได้ ไอ้อิดฟ้าก็ไปบอกกูว่ามันมีแต่ตัวแอร์ให้กูทำยังไงล่ะทีเนี้ยแต่ก็ช่างมันละกันมีไอ้ค้างคาวตัวนี้แหละฮะที่ช่วยชีวิตกูได้อยู่ตอนนี้เพราะว่ามันสามารถตีแอร์ได้แล้วกูจะเอามันไปไว้ไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยแม่งเอ้ยเอาตรงนี้ละกันพอ wave หลังๆมึงออกมาเป็นขบวนพาเหรดเลยนะไอชิบหายแม่งเอ้ยดูดิมันออกมาดีนะมีตัวเนี้ยชื่ออะไรอีกแล้วนะไซบอกตัวเนี้ยโอ้ยโคตรดีเลยแล้วต้องหามาใช้บ้างละตรงนู้นไม่ค่อยได้ใช้วางตรงนี้แม่งเลยละกันนี่โอ้ยบินโฉบมาบินโฉบเฮ้ยน่า skill ใครไม่ใช่ skill มึงเออเออโอเคบินโฉบเฮ้ยแต่ก็แรงอยู่นะโอ้ยโคตรแรงเลย up ต่อเลยละกันนะเอาแบบเยอะๆเลยเบิ่มเบิ่มขึ้นลืนน่ะบอกเลยฮะว่าไอ้กิงกือนี่ไม่ใช่ไอ้ค้างคาวตัวนี้ถ้า up เต็มเนี่ยกูว่าน่าจะโหดมากๆแน่เลยน่าจะเหมาะกับลง infinity นะเดี๋ยวค่อยพาไปลงแต่ตอนนี้บอสออกมาแล้วฮะโดฟามิงโก ตัวใหญ่มากเลยดูดิดูเลือดมัน คิดว่าเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวก็น่าจะตายแล้วมึงดูลูฟี่นี่มากี่ตัวกูพามาเป็นโหลเลยนะเว้ยมึงคนเดียวมึงจะเอาเหรอเจอวัยรุ่นโฟคิงลูฟี่เข้าไปเลือดไหลเป็นสายน้ำและไม่นานนักมันก็ทนพิษที่ตูดไม่ได้เออไม่ใช่โดนพิษบาดแผลไม่ได้ก็ตายลงในที่สุดโอ้ยตูดฉันไม่ใช่แผลของฉันฝากไว้ก่อนเดี๋ยวพวกนายเย่ผ่านแล้วและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราผ่าน trial แบบครั้งเดียวแล้วได้ก็ได้โค้ชออฟมาด้วยเขาบอกว่าเป็น orb ที่เอาไว้ลดราคาเออเอาไว้ใส่กับบูมาก็น่าจะดีและกูก็ได้โดฟามิงโกมาใช้ฟรีๆก็เดี๋ยวต้องเอามันไปลองสักหน่อยละไหนตัวใหม่มาด้วยแต่ประเด็นเลยคือกูมีโดฟามิงโกสองตัวฮะซึ่ง damage แม่งต่างกันฟ้ากับเหวเลยฮะตัวหนึ่งร้อยหนึ่งอีกตัวหนึ่งแปดร้อยแต่มันใช้เงินอะไรลงเท่ากันเลยกูงงมากเลยตัวหนึ่งเป็น winter ต้องเอาไปลองและก็แน่นอนว่า story ใหม่ที่เราจะไปลงก็คือด่านไททันนั่นเองโอ้โหนี่จอดีจะได้ไปตบไททันแล้วล่ะเนี่ยโอ้โหจัดเลยละกันรอเปลี่ยนอะไรลุยหลังจากฟาร์มเงินมาได้สักพักก็ถึงเวลาลงแล้วฮะโดฟามิงโกไหนมาดูดิมึงจะเก่งขนาดไหนกันเชียววะ damage เริ่มต้นมาโอ้โหหนึ่งร้อยแต่ว่ามึงตีหนึ่งวิเลยนะเฮ้ยถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยมึงตีเร็วขนาดนั้นเลยหรือว่าไอ้หนุ่มเฮ้ยเออพออัปเกรดต่อไป damage ก็ขึ้นมาร้อยยี่สิบฮะโอ้โหแม่งเอ้ยกระโดดขึ้นรัวๆเลยกูละงงใจมากเลยทำไมมันใช้เงินเยอะจังวะไอตัวเนี้ยอัปเกรดแต่ละทีเฮ้ยกูละยังเพลียดูดิแม่ง damage ร้อยสี่สิบห้าแล้วอันต่อไปดูใช้เงินตั้งสี่พันนะอัปเกรดแต่ว่าโอ้โหตีโคตรเร็วเลยศูนย์จุดเท่าไหร่เอง ศูนย์จุดเก้า วิและพออัพตัน damage รวมอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าฮะเวลหนึ่งนะเนี่ยโจมตี ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีก็ถือว่า ก็ใช้ได้อยู่เดี๋ยวไปรออีกตัวละกันอีกตัวหนึ่งวางปุ๊บ damage โอ้โหขึ้นโคตรเยอะเลยฮะแป๊บเดียวจะพันหนึ่งแล้วดูดิ <laughs> เหมือนกันเลยต่างกันแค่ damage เท่านั้นเองตัวเนี้ยเออใครอยากเล่นโดฟามิงโกก็ไปเล่นสาย winter ดีกว่านะเออตัวฤดูหนาวอ่ะเก่งกว่าเยอะเลยและตอนนี้บอสไททันวิปริตหน้าแดงออกมาแล้วฮะทำไมหน้าเป็นงั้นวะนะไปทาลิปสติกมาหรือเปล่าโอเคตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี้ได้เห็นหน้าบอสแล้วฮะบอสเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆไงโอเคเรียบร้อยเราต้องผ่านอีกตั้งห้าด่านเลยแล้วเราได้ตัวไททันมาด้วยเราจะเก็บไว้เผื่อได้ทำเอเลนหกดาวในอนาคต <laughs> และก็เหมือนเดิมตอนนี้ฮะวนลูปนรกโอ้โหกว่าจะผ่านแต่ละด่านได้ <laughs> ยากลำบากจริงๆเลยสุดยอดทางพาและมะพร้าวเผาเกลือ <laughs> แล้วก็ผ่านอีกเช่นเคยฮะตอนนี้ใกล้จะจบกันแล้วและนี่ก็คือด่านสุดท้ายฮะโอ้โหเออได้ไททันหัวโล้นมาเยอะเลยกู <laughs> เก็บไว้แล้วกันเนาะเผื่ออนาคตมันจะมีตัวอะไรมาให้เราทำไงเออเออแต่จะว่าไปกูยังไม่มีเอลวินเลยและก็เหมือนเดิมฮะเมื่อเราผ่าน story เราก็จะได้ของสมนาคุณฮะนี่เลย <laughs> ไททันวิปริต <laughs> โอ้ยไททันเกวียนเอามาให้กูขี่เล่นโอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวมึงเนี่ยหน้าตาน่ากลัวกว่าจอนดี้อีกนะไอ้เวรเอ้ยเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ดูเนี่ยโชว์ตรงโชว์ตูดจบไปอีกหนึ่งวันเริ่มเช้าวันใหม่หมุนกงล้อมรณะเหมือนเดิมมาดูกันว่าเราจะได้อะไรโอ้ยวันนี้ได้ gem ว่ะเอาว่ะเฮ้ย ถึงเวลาแล้วที่นารูโตะของเราจะฉายแสงฮะเราจะมาลง Infinity Mode กันใช่ Let's go กันเลยดีกว่าโอเคตอนนี้ผมเริ่มลงตัวแรกแล้วไม่ใช่อะไรฮะมันใช้เงินโคตรเยอะเลยและดูฮะความโหดของมันโกงเหลือเกินนะไปถึงมันไปไถชาวบ้านเขาเล่นเลย damage ยังโกงเริ่มต้นก็หนึ่งพันกว่าละไม่รอช้ากูไล่อัปเกรดแม่งเลยแล้วกันฮะตอนนี้ก็ สองพัน แล้ว <laughs> บอกแล้วความโกงของมันเนี่ย เทียบไม่ติดกันเลยทีเดียวเขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งตัวที่แบบโกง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 ไม่รู้จะโกงยังไงด้วย skill สุดท้ายของมันเดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> ดูฮะอัพไปเรื่อยๆฮะ damage ขึ้นเรื่อยๆเลยมีไม่หยุดไม่หย่อน เจ็ดพัน กว่าแล้วอัพต่อไม่รอแล้วนะเออรอเป็ดอะไรล่ะครับอัพเลย <laughs> อัพไปเรื่อยๆฮะเอาแม่ขึ้นลูกหมื่นกันไปเลยตอนนี้ใช้เงินแบบครั้งละประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน กันอยู่เลยเดี๋ยวมันจะมีชุดหนึ่งที่แบบโอ้โหอัพทีหนึ่งจุกเลยอะ <laughs> จุกไปถึงหัวใจและตอนนี้ skill ก็เปลี่ยนไปแล้วด้วยฮะนี่ฮะเป็นการเอาดาวกระจายไปถล่มหัวมัน <laughs> เอาไว้ตายหัวกันไปเลยเป็น โอ เอล อี วงกลมด้วยโคตรเท่เลยเอออัพต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะเอออัพเรื่อยๆเลยเงินกูเยอะไงเอออัพไปเลยอัพต่ออัพต่อฮะและครั้งนี้นะครับต้องใช้เงินหนึ่งแสนแล้วฮะในการอัพครับผม <laughs> เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่ รอเปลี่ยนอะไรครับเงินผมมี <laughs> เออก็จัดเลยดีกว่า damage ไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะตอนนี้ สองแสนห้าหมื่นแล้วครับผมและเงินที่จะอัพเกรดขั้นต่อไปคือหนึ่งล้านนะครับโอ้ยเป็นล้านเลยอ่ะพี่โอ้ยกูต้องเก็บเงินอีกยาวๆฮะเดี๋ยวมาดูกันมันจะโกงอะไรขนาดนั้นวะท่ามเนี่ยเฮ้ยว่าเป็นการเรียกก้าวหางออกมาร่างจากกาวโหมดด้วยแล้วก็ระเบิดโอ้โห มันโกงขนาดนั้นเลยเลยพี่ อะไรกันครับเนี่ย กูว่าอะไรทำไมมันโกงจังเลยโอ้ยมันโกงด้วยท่านี้เนี่ยมันนี่เองสองแสนเลยพี่ยังหรอพี่ผมอัพได้อีกขั้นต่อไปหนึ่งล้านขั้นสุดท้ายฮะโอ้โหใช้เงินโคตรเยอะเลยนะมึงเนี่ยจัดเลยแล้วกันรอเป็ดอะไรฮะเวลตันแล้วครับตอนนี้มี damage เท่าไหร่วะน่ะรวม buff ไปด้วยตอนนี้ล้านสามครับโอ้โหโจมตีทีละล้านสามเลยเหรอเฮ้ยแต่ถ้ามัน buff ตอนที่กูอัปเกรดน่าจะสองล้านได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย damage เป็นล้านเลยตอนนี้ตัวเริ่มหลุดแล้วฮะทุกคนเริ่มจะคุมสถานการณ์ไหมอยู่และเราหวังแค่ว่าเราจะเอาแค่ wave หกสิบเท่านั้นเองตอนนี้ผมลงทุกอย่างที่ผมมีแล้วเออหยุดเวลาหน่อยละกันนะเนี่ยฮ่านี่โดนดีโอหยุดเวลาไปที่ นี่เป็นอีกครั้งที่ดีโอได้หยุดเวลาโอ้ยเหมือนเกมค้างเป๊ะเลย <laughs> และ damage รวมของผมกับไออิดฟ้าตอนนี้แข่งกันอย่างเมามันฮะ สองพัน ล้านกันแล้วนะครับตอนนี้กูบอกเลยโอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยนี่กูเวลแค่นี้กูสามารถ ไล่ระดับเวลร้อยได้เลยเหรอเฮ้ยสุดจัดประหลัดบอกเลยจอนดี้เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและมันก็ตามเป้าที่เราวางไว้ฮะเราหวังไว้แค่ wave โอ้หกสิบเท่านั้นเองนะครับ <laughs> และก็จบในที่สุดนะโอเค ถือว่าใช้ได้เลยคลิปวิดีโอนี้โอเคคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเป็นไงบ้างนะตู่หกดาวครั้งหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำตัวอะไรก็รอติดตามกันแล้วกันนะเหมือนมาดาระจะมาแล้วเดี๋ยวรอดูกันเลย Let's go มาบ่อยแน่นอน All Star เจอกัน
ทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป